ย้ำนะครับ ผมไม่ได้อวดรวยนะครับ
พี่ โอ้โห
อ๋อ ก็ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับครับพบกับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกมิตรรักแฟนคลับก่อนว่า ผมเห็นผมแต่งตัววันนี้ ผมไม่ได้อวดรวยอะไรนะครับ แต่ว่าพอดีผมจะออกไปข้างนอกครับ แล้วพอดีพี่ขนส่งเขามารับรถพอดี จะส่งรถไปสุโขทัยครับพอดีพี่ขนส่งเขามารับรถพอดีเดี๋ยวจะหาว่าผมแต่งตัวโชว์ทองโชว์อะไรนะครับผมไม่ได้โชว์นะครับพอดีผมจะไปข้างนอก ก็พอใส่มีใส่ติดไปนิดหน่อยครับ ไม่ได้ปลอมนะครับ ออกตัวก่อนครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ผมไม่ใส่ปลอมอยู่แล้ว ก็เลยจะมารีวิวรถลูกค้านะครับผมก่อนนำ ส่งขึ้นขนส่งนะครับ ก็จะถ่ายลูกค้าดูว่า สภาพรถโดยรวมประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็ เป็นสีเขียวดำเก็บงาน ไปให้ลูกค้านะครับ ก็ เช็ดล้างไว้2 วันอาจจะพอมีฝุ่นบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมาเช็คระบบไฟให้ลูกค้าดูนะครับ ย้ำนะครับ ผมไม่ได้อวดรวยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ ก็ระบบเปิดไฟหน้านะครับ นี่นะครับ เปิดไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ นี่นะครับ นี่ ครับ
เป็นไง
นี่ครับผมก็มาดูรอบๆคันนะครับ การตกอาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยที่ว่ากระแทกจากเนื้อจริงนะครับ มีไปจากทางผมไม่ได้เป็นที่ของพี่ขนส่งนะเป็นจากผมไปเพราะว่าผมไม่ได้ทำงานโป๊นะครับ นี่ครับ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับสวยๆเลี่ยมๆเครื่องเดินเบานิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับผมก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวนี่ครับนำส่งขึ้นขนส่งลูกพี่มารอรับแล้วเดี๋ยวให้ลูกพี่รอ2-3 ชั่วโมง พอดี ไม่ได้รวยนะพอดีผมจะออกไปข้างนอกไม่ได้โชว์นะ เดี๋ยวจะหาผมมาแต่งตัวมาโชว์มาอะไร ผมก็เหนื่อยใจเดี๋ยวจะมาดราม่าอีก ก็เดี๋ยวจะส่งให้ครับรู้เรื่อง
รอรับได้เลยครับ
รอรับได้เลยไปทางสุโขทัยปิดหน้าร้าน ครับผม